สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peace Book ค่ะ บทที่3เด็กหนุ่มผลักประตูบานไม้ที่เจาะครึ่งบนกรุกระจกใสเอาไว้เข้าไปในห้อง ป้ายไม้ฉลุลายตัวหนังสือสีทองเขียนว่าภาควิชาประวัติศาสตร์ติดอยู่เหนือประตู ในห้องเย็นเฉียบด้วยความเย็นของเครื่องปรับอากาศจนเขาต้องยกแขนขึ้นกอดอก แม่ของเขานั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะทำงานของหล่อน กำลังก้มหน้าก้มตาง่วนอยู่กับกองเอกสารตรงหน้า ด้านข้างโต๊ะทำงานมีป้ายสีน้ำเงินติดตัวหนังสือพลาสติกสีขาวว่า รองศาสตราจารย์วรดาวรรณประสบสุข หล่อนรู้ว่าเขาเดินเข้ามา แต่ก็ยังก้มหน้าอยู่กับงาน ใบหน้าเสี้ยวด้านข้างของหล่อน บึ้งตึง ริมฝีปากเม้มแน่นอย่างเคร่งเครียด เดาไม่ถูกว่าแม่กำลังเครียดกับงานหรือกำลังหงุดหงิดเขา ที่ว่ากรเหลือบดูนาฬิกาขณะเหวี่ยงกระเป๋าเป้ไปบนเก้าอี้ของโต๊ะทำงานข้างๆ 6:15 เขาก็มาตามที่แม่สั่งไว้นี่นะ ทำไมถึงยังทำท่าหงุดหงิดอีก เด็กหนุ่มได้แต่นึกในใจ พอทำท่าจะนั่ง เสียงแหลมปรี๊ดของแม่ก็กรีดขึ้นมาแทรกเสียงดังของเครื่องปรับอากาศ ไม่ต้องนั่งแล้วจะนั่งทำไมเมื่อเช้าแม่บอกให้มากี่โมง แม่เขาเหวี่ยงแว่นสายตากระแทกลงบนโต๊ะ หันมาจ้องหน้าเขาอย่างเอาเรื่อง ก็แม่บอกให้มาตอน6 โมงไงนี่ก็เพิ่ง6 โมงเอง เด็กหนุ่มตอบอย่างงงๆพร้อมกับชักสีหน้าใส่แม่บ้าง นี่มัน6:15แล้ว แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้ตรงเวลา เนี่ยนิสัยอย่างเนี้ยแกะพ่อแกมาเลย เอามาแต่ละอย่างดีๆทั้งนั้น ไม่เคยตรงเวลาสักครั้งใครจะรออยู่ก็ไม่สนใจ แม่เขากระแทกเสียงเป็นจังหวะกับสองมือที่กระแทกกองเอกสารให้รวมกันเป็นปึกเดียว ก่อนจะผลักมันไปกองที่มุมด้านในของโต๊ะอย่างเหมาะเจาะ แล้วหันมามองเพื่อรอคำตอบจากเขา เมื่อลูกชายไม่ยอมตอบอะไร เอาแต่ยืนนิ่งมองไปทางอื่นหล่อนก็พ่นเสียงเขียวใส่อีก โรงเรียนก็อยู่แค่นี้เอง เดินมาไม่ถึง10 นาที โรงเรียนเลิก 3:30 กว่าจะเสด็จมาได้ จะมาก่อนเวลาไม่ได้หรือไง แม่โทรหาก็ไม่รับสายทำไมไม่รับโทรศัพท์ฮะไผ่ทำอะไรอยู่ โทรศัพท์มันอยู่ในเป้ผมไม่ได้ยิน แล้วมัวทำอะไรอยู่เตะบอลอีกละสิ ดูสิหัวหูเปียกโชกไปหมด รองศาสตราจารย์วรดาเดินเข้ามาใกล้ลูกชายและย่นจมูกด้วยสีหน้ารังเกียจ ตัวเหม็นหึ่งเลย ก็รู้ว่าต้องออกไปทานข้าวกับพ่อแม่ ทำไมถึงยังไปเตะบอลให้เหงื่อมันออกอย่างนี้ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าจะไปที่ร้านเลยไปล้างหน้าล้างตัวให้สะอาดเลยนะ เอานี่ ยิ่งพูดเสียงของหล่อนก็ยิ่งปี๊ดขึ้นเรื่อยๆ ขณะส่งผ้าขนหนูผืนเล็กที่พับเรียบร้อยอยู่ในตู้ข้างโต๊ะทำงานให้พร้อมกับสบู่ในกล่องและแป้งฝุ่นขวดเล็ก ทิวากรหอบของทั้งหมดเดินออกจากห้องทำงาน แล้วเดินดุ่มๆไปตามระเบียง เขาคุ้นเคยกับที่นี่มาตั้งแต่เรียนชั้นอนุบาล เขาเรียนโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัย เมื่อก่อนเขาจะไปกลับพร้อมแม่ แต่ตั้งแต่ขึ้นชั้นมัธยมปลายเขาก็ขอกลับบ้านเอง กว่าแม่จะยอมให้เขาขึ้นรถประจำทางก็ทะเลาะกันไปหลายยก แม้จะชินกับนิสัยเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจของแม่ แต่มันก็ไม่ทำให้เขาให้อภัยความไม่มีเหตุผลของหล่อนได้ง่ายๆแม่ชอบว่าเขาทุกครั้งเวลาที่หล่อนขัดใจ ว่าเขาถอดนิสัยเลวๆมาจากพ่อ สำหรับหล่อน การที่เขาเหมือนพ่อคือข้อบกพร่องคือความเลวร้าย ทิวากรผลักประตูห้องน้ำชายของนักศึกษาเข้าไป แม่หวังเสมอว่าปีหน้าเขาจะสอบเข้าที่นี่ได้ ถึงจะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อของรัฐ แต่เขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่เลือกเรียนที่นี่เด็ดขาด เวลา14 ปีที่เขาต้องตื่นเช้าขึ้นรถมาโรงเรียนกับแม่ นานพอที่มันควรจะสิ้นสุดลงสักที น้ำเย็นจากก๊อกน้ำทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้น ทิวากรวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าจนผมเปียกโชก เด็กหนุ่มยกแขนเสื้อนักเรียนขึ้นเช็ดหน้าอย่างไม่แยแส ว่าแขนเสื้อสีขาวจะดำเป็นปื้นไปด้วยคราบเหงื่อ ลืมนึกถึงผ้าขนหนูกลิ่นหอมสะอาดของแม่ไปเลย เด็กหนุ่มมองกล่องใส่สบู่กับกระป๋องแป้งฝุ่นอย่างรังเกียจ เขาไม่ใช่เด็กสาวสักหน่อย จะได้เข้ามาล้างหน้าฟอกสบู่และประแป้งให้หน้านวลเช้งอย่างนั้น หลังจากเช็ดหน้าจนแห้งดีแล้วทิวากรก็เสยผมเปียกๆไปข้างหลังจนผมเรียบแปร่ติดศีรษะ และหอบข้าวของออกมาจากห้องน้ำ วันนี้วันเกิดเขา แต่ทิวากรเลิกตื่นเต้นมาหลายปีแล้ว เขาอยากไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อนมากกว่าจะต้องไปนั่งเกรงระหว่างพ่อกับแม่ที่โต๊ะอาหารในร้านหรูหรา ตอนเป็นเด็กเขาเคยกระตือรือร้นที่จะได้ออกไปข้างนอกพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เพราะพ่อไม่ค่อยมีเวลามากนัก ต้องเดินทางตลอด เขาไม่รู้รายละเอียดว่าพ่อทำงานอะไร รู้แต่ว่าพ่อมีบริษัทอยู่ที่ฮ่องกง เมื่อก่อนพ่อมักจะหายหน้าไปครั้งละหลายๆวัน จากนั้นก็กลายเป็นหลายสัปดาห์ ต่อมาก็เป็นเดือนๆ และถึงตอนนี้ แม้พ่อกับแม่จะไม่ได้หย่าขาดจากกัน ไม่เคยมีใครพูดว่าพวกเขาเลิกกันก็จริง แต่ดูเหมือนว่าชีวิตครอบครัวที่แท้จริงของพ่อจะอยู่ที่ฮ่องกงมากกว่าที่นี่ เขาคิดมาตลอดว่า บางทีพ่ออาจจะมีครอบครัวใหม่ มีลูกใหม่อยู่ที่นั่น เพียงแต่ไม่มีใครยอมบอกความจริงกับเขา ทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทย พ่อจะไปนอนค้างที่อื่น เอาแต่ของฝากมาให้ และพาเขากับแม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะเขาไปรับประทานข้าวนอกบ้าน หรือไม่ก็ไปเดินซื้อของที่เขาอยากได้ พ่อไม่เคยขัดใจเขาเลยสักครั้ง เวลาที่เขาเอ่ยปากขออะไร บางครั้งก็ตามใจเสียจนเขาเองต้องปฏิเสธ เป็นต้นว่าถ้าไปเดินดูเสื้อผ้าด้วยกัน หากเขาถูกใจแบบไหน พ่อก็จะซื้อให้ทันที และไม่ใช่แค่ตัวเดียว พ่อจะซื้อหมดทุกสี กระทั่งโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องใช้ไฮเทคทั้งหลาย เขาไม่เคยใช้ของตกรุ่น พ่อมักจะถือของรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกวางตลาดจากฮ่องกงมาให้เขาเสมอ แต่เขาไม่ต้องการของเหล่านั้น ถึงจะโตแล้ว แต่ลึกๆ เขาก็ยังหวังอยากให้พ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน เหมือนพ่อแม่ของเพื่อน อยากให้พ่อกับแม่พูดกันดีๆ ทั้งที่พ่อกับแม่แทบไม่พูดกัน แต่ทุกครั้งที่มีเรื่องต้องพูดกัน ก็มักจะลงเอยด้วยการทะเลาะทุกที พ่อบอกว่าแม่ขี้โมโห และไม่มีเหตุผล เพราะทำให้คนที่อยู่ใกล้เป็นบ้าไปด้วย พ่อพูดโดยไม่คิดว่าเขานี่ละเป็นคนเดียวที่ถูกทิ้งให้อยู่ใกล้แม่ พอกลับมาที่ห้องทำงาน ก็เห็นแม่ยืนโทรศัพท์อยู่ด้วยสีหน้าบึ้งตึง หล่อนนิ่งฟังอยู่อึดใจก่อนจะกระชากเสียงใส่โทรศัพท์ ตกลงคุณจะไปไหมเนี่ย นี่มันวันเกิดลูกคุณนะ อย่าลืมว่าไผ่มันก็เป็นลูกคุณ ลูกที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่อีพวกลูกนอกสมรส รองศาสตราจารย์วรดา แผดเสียงลั่นห้องทำงาน แบบลืมมาดนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิไปเลย จนหันมาเห็นว่าเขาเข้ามาในห้อง หล่อนจึงลดเสียงเบาลง ฉันจะไปรอที่ร้าน แค่โผล่หน้ามาให้ลูกเห็นสักหน่อยคงไม่เหลือบ่ากว่าแรงคุณหรอกนะ ฉันคงไปถึงไม่เกินทุ่มหนึ่ง ถ้าไม่มีปัญญามาให้ทันก็ไม่ต้องมาเลยแล้วกัน วรดากดปุ่มวางสายเสียก่อนจะได้ยินอีกฝ่ายตอบว่าอย่างไร พอเห็นลูกชายยังยืนตัวมอมอยู่หล่อนก็ยิ่งอารมณ์เสีย วุ่นวายนะแค่กินข้าวด้วยกันสักมื้อโทรไปโทรมาอยู่นี่แหละรำคาญจริง ถ้าไม่มีใครอยากไปก็ไม่ต้องไปมันเลยดีไหม หล่อนประชดใส่ลูก แต่อีกฝ่ายกลับตอบอย่างไม่แยแสว่า ถ้าพ่อไม่ว่างไม่ต้องไปก็ได้ครับ แค่ไปกินข้าวเองให้ผมไปฉลองกับเพื่อนแทนก็ได้ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปโรงเรียนวรดาชักสีหน้าทันทีแทนคำตอบ หล่อนเปิดลิ้นชักหยิบห่อของขวัญเล็กๆออกมาแล้วรีบยัดมันใส่ไว้ในกระเป๋าถือก่อนที่ลูกจะเห็น หล่อนซื้อนาฬิกาข้อมือให้เขา เมื่อปีก่อนหล่อนก็ซื้อนาฬิกา แต่ที่ว่าก่อนทำพังตอนเล่นฟุตบอล ปีนี้เมื่อนึกอะไรไม่ออก หล่อนก็เลยซื้อนาฬิกาให้เขาอีก ปิดแอร์ให้แม่หน่อย วรดาบอกลูกชายที่หยิบกระเป๋าเป้ขึ้นมาสะพายด้วยท่าทางสังกะตาย หล่อนปิดไฟ ล็อกห้องแล้วเดินนำหน้าลูกลงบันไดมุ่งหน้าไปสู่ลานจอดรถด้านหน้าอาคาร โดยไม่ทันได้สนใจว่า รถเก๋งสีเข้มคันนั้นจอดแอบอยู่หลังต้นโพใหญ่ด้านหลังลานจอดรถ ช่วงสัปดาห์มานี้ หล่อนรู้สึกผิดตาที่เห็นรถคันนี้มาจอดด้อมๆมองๆอยู่บ่อยครั้งแถวหน้าบ้านและที่หน้าอาคารเรียน แต่วันนี้อารมณ์หงุดหงิดพาให้หล่อนรีบขึ้นรถแล้วขับออกไปโดยไม่ได้สนใจ ทันทีที่รถยุโรปคันใหญ่ของสองแม่ลูกเลี้ยวผ่านป้อมยามออกจากลานจอดรถไป รถเก๋งสีเข้มคันนั้นก็ออกตัวตามไป ช้าๆ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ ใครสนใจเวอร์ชันเต็มของหนังสือเสียงเล่มนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่าง สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ อัปเดตข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ peachbookblogspot.com นะคะ peachiibook สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ